สวัสดีค่ะ Daily ซี ทรี กับซีฉัตรปวีในวันนี้พาคุณผู้ชมมาท่องโลกเทคโนโลยีกันอีกครั้งกับวันนี้โรงรับจำนำที่ปรับตัวเข้าสู่ Digital Transformation
โรงรับจำนำเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่หลายคนไม่อยากไปค่ะ เพราะว่าติดภาพความทึบอึดอัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งโหช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ทำให้เสี่ยงต่อการสัมผัสเพื่อแลกกับสภาพคล่องนะคะซึ่งทางโรงรับจำนำ Easy Money เนี่ยเขาก็เลยเห็นโอกาสในการพลิกสถานการณ์โดยการจัดทำแอปสำหรับเรียกเก็บและจ่ายดอกเบี้ยออนไลน์ได้โดยที่ไม่หลุดจำนำรวมถึงบันทึกข้อมูลการจ่ายดอกเบี้ยทุกอย่างเอาไว้ในแอปเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบด้วยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาใช้วิธีเพิ่มทางเลือกให้กับผู้มาใช้บริการว่าจะเข้ามาจ่ายดอกเบี้ยแบบหน้าร้านแบบเดิม หรือจะจ่ายออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ ซึ่งพอโรงรับจำนำมีการนำแอปจ่ายดอกเบี้ยเข้ามาใช้ ก็เลยสามารถไปแก้ pain point ของบางคนที่ไม่กล้าเข้าโรงรับจำนำแล้วก็ลืมจ่ายดอกเบี้ยได้มากยิ่งขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างคะ คอนเซปต์นี้เนี่ยเหมือนเราก้าวข้ามผ่านมาโลกอนาคตแต่เป็นโลกยุคปัจจุบันแล้วแหละคุณผู้ชม สิ่งนี้เรียกว่า Industry สี่จุดศูนย์ การปรับตัวอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยี ซียังคงรายงานอยู่ใน Daily ซี ทรี แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามผ่าน Facebook กันนะคะ สวัสดีค่ะ